ก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็อยู่ผมนะ PiffyXD วันนี้ผมก็จะมาสปอยมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า Your Taste is a Little Sweet ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นแนวยูรินะครับแต่ก็อยู่ในโลกของ Omega Verse ล่ะครับซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับเผยเรื่องมาก็อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็มีผู้หญิงอยู่2คนอะนะก็ได้ดัวเนียกันอยู่ซึ่งแม่สาวหัวเหลืองพี่แกก็ได้มาถามกับพี่สาวหัวดำละครับว่าอยากได้ฉันไหมมาถามอย่างนี้ไอเรามันก็เขินเป็นอะนะแต่ไม่ทันไรภาพก็ได้ตัดไป1ชั่วโมงก่อนหน้านี้ละครับพี่สาวหัวดำนั้นก็ได้ทำงานถ่ายแบบอยู่ละครับพอได้สักพักหนึ่งเธอก็ได้ทำงานเสร็จแล้วครับแล้วเพื่อนของเธอนั้นก็ได้เอาน้ำมาให้นะแล้วทั้งสองก็ได้ยืนคุยกัน ซึ่งก็ทำให้ได้รู้นะครับว่าพี่สาวผมดำคนนี้ได้มีชื่อว่าทางเฉาคุยไปคุยมาเนี่ยนะครับก็ได้ทำให้รู้นะครับว่าทางเฉานั้นเป็นอัลฟาแต่เธอนั้นตอนนี้ไม่ชอบที่จะโดนตัวคนอื่นเพราะจะทำให้เธอนั้นรู้สึกคลื่นไส้หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แยกกันละครับทางเฉานั้นก็ได้ไปที่ห้องน้ำแล้วนะและก็ได้เจอกับผู้หญิงหัวเหลืองนะซึ่งแวบแรกที่ทางเฉานั้นเจอเธอทางเฉานั้นก็ได้นึกว่าเธอนั้นเป็นแค่เบต้าขี้เมาแต่หลังจากนั้นเธอนั้นก็ได้กินฟีโรโมนจากสาวหัวเหลืองแล้วครับนั่นก็ทำให้ทางเฉานั้นรู้แล้วครับว่าเธอคนนี้เป็นโอเมก้าซึ่งอัลฟาเบต้าโอเมก้านั้นก็คือเพศรองของโลกโอเมก้าเวิร์ดละครับซึ่งอัลฟานั้นก็เป็นเพศที่อยู่ในชนชั้นสูงสุดของโลกนี้นะซึ่งแม่สาวหัวเหลืองนั้นก็กำลังรู้สึก heat อยู่ละครับนั้นก็มีความหมายประมาณว่าแบบอยากโดนอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้ทางเฉานั้นก็ได้เข้าไปถามแม่สาวคนนั้นนะว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพอถามเสร็จปุ๊บไม่ทันไรเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ได้กระโจนเข้ามาหาทางเฉาเลยนะซึ่งนั้นก็ทำให้ทางเฉานั้นรู้สึกแปลกมากเพราะว่าเธอนั้นไม่รู้สึกคลื่นไส้เลยเมื่อโดนตัวผู้หญิงคนนี้และภาพก็ได้ตัด flashback ไปตอนที่ทางเฉานั้นยังเด็กเธอก็ได้กำลังคุยกับเพื่อนละครับซึ่งทางเฉานั้นก็รู้สึกแย่ละครับที่ตัวเองนั้นเกิดมาจากความผิดพลาดจากการที่พ่อแม่ของเธอนั้น heat แล้วภาพก็ได้ตัดมาปัจจุบันนะคะจากทางเฉานั้นไม่อยากโดนตัวใครแต่พอมาเจอแม่สาวหัวเหลืองคนนี้ทำเอาทางเฉานั้นไม่กล้าปฏิเสธเลยล่ะครับและทั้งสองก็ได้ไปอารมณ์จ้อกันที่ห้องนะวันต่อมาทางเฉานั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาละครับแล้วก็ไม่ได้เจอพี่สาวหัวเหลืองแล้วนะและทางเฉานั้นก็ได้คิดเรื่องเมื่อคืนละครับว่าตัวเองนั้นรู้สึกดีมากและหลังจากนั้นทางเฉาก็ได้รีบไปทำงานละครับแต่กลับด้านเจอพี่สาวหัวเหลืองละครับซึ่งผู้จัดการของทางเฉาก็ได้แนะนำทางเฉาละครับว่าพี่สาวหัวเหลืองนั้นจะมาเป็นโมเดลให้แบรนด์อีกคนทำเอาทางเฉานั้นอึ้งไปเลยละครับทั้งสองนั้นก็ได้แนะนำตัวกันละครับซึ่งพี่สาวหัวเหลืองนั้นก็ไม่ได้มีชื่อว่าหลีจือชี่นะครับผมจะเรียกแกว่าหลีจือเพราะนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ทำให้ทางเฉานั้นตกใจเอาเป็นมากๆเลยและผู้จัดการก็ได้พูดขึ้นมาละครับว่าหลีจือนั้นเพิ่งลงเครื่องกลับมาวันนี้ก็ได้ทำให้ทางเฉานั้นสงสัยละครับว่าหลีจือนั้นใช่คนเดียวกับเมื่อคืนนี้หรือเปล่าเพราะว่ากลิ่นอายของหลีจือนั้นก็ไม่ค่อยคล้ายกับเมื่อคืนเอาซะเท่าไหร่แถมบริษัทของเธอนั้นก็ได้รับแค่เบต้าด้วยจึงทำให้ทางเฉาเรานั้นสงสัยมากๆเลยและทั้งสองนั้นก็ได้นั่งรถที่จะไปทำงานด้วยกันละครับพี่ทางเฉาเราเนี่ยก็ได้นั่งจ้องพี่หลีจื้อเล่าละครับจนทำให้พี่หลีจื้อนั้นได้ถามกับทางเฉาว่ามองทำไมมีอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ถึงที่ที่ทำงานละครับพอคราวนี้ทางเฉาก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะพอเปิดห้องเสื้อผ้าไปเนี่ยก็ได้ไปเจอกับพี่หลีจื้อเข้าละครับที่กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ทำให้ทางเฉาเรานั้นได้สังเกตเห็นรอยเหมือนรอยดูดละครับซึ่งเมื่อคืนนั้นพี่ทางเฉาเราก็ได้จัดหนักพี่หลีจื้อไปนะซึ่งทำให้ทางเฉานั้นคิดละครับว่ารอยนั้นเป็นรอยที่เกิดขึ้นจากเมื่อคืนหรือเปล่าให้สังเกตยังไงกลิ่นอายของเธอนั้นก็ไม่เหมือนกับคนเมื่อคืนเลยเพราะฉะนั้นทั้งสองก็ได้ถ่ายแบบกันละครับพอได้ถ่ายไปสักพักเนี่ยทางเฉานั้นก็รู้สึกว่าเธอนั้นกำลังฮีทอยู่เลยทำให้เธอนั้นร่างกายรู้สึกอ่อนแอ และก็อ่อนแรงทำให้พี่หลี่จือได้ช่วยมาประคองพี่ถังเฉาละครับและจากนั้นทั้งสองก็ได้พักเบรกละครับจึงทำให้ถังเฉานั้นเกิดข้อสงสัยในตัวเองขึ้นมาละครับว่าตัวเองนั้นเป็นอะไรเพราะเธอนั้นไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนซึ่งก็เป็นผลข้างเคียงของอาการ heat ละครับที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกอ่อนไหวและร่างกายก็อ่อนแรงไปด้วยละครับพอไปสักพักทั้งสองก็ได้กลับไปถ่ายแบบต่อละครับณตอนถ่ายถังเฉาเราก็ได้สงสัยในเรื่องรอยนั้นอยู่นะอยากจะยืนยันว่ารอยนั้นมันคือรอยอะไรกันแน่ หลังจากนั้นช่างภาพก็ได้บีบให้ทั้งคู่นั้นให้ถ่ายตัวติดๆกันหน่อย นั่นทำให้ถังเฉาเรานั้นไปไม่เป็นเลยครับเพราะว่าเธอนั้นก็ยังรู้สึกอ่อนไหวอยู่เหมือนเดิม ทั้งสองก็ได้ถ่ายแบบเสร็จแล้วครับระหว่างทั้งสองนั้นกำลังจะเปลี่ยนชุดถังเฉาก็ได้ถามกับหลีจื้อไปแล้วครับว่ารอยอันนั้นมันคือรอยอะไรหลีจื้อเราถึงขั้นตอบกลับไปว่าถ้าอยากรู้ก็เข้ามาดูใกล้ๆเองดิจึงทำให้ถังเฉาเรานั้นตกใจมากๆ แล้วก็ได้วิ่งหนีไป หลังจากที่ถังเฉานั้นวิ่งหนีไปหลีจื้อก็ได้พิมพ์แชทไปบอกใครสักคนว่าดีนะที่ฉันยังไม่ถูกจับได้และแล้วทั้งสองก็ได้นั่งรถกลับกับผู้จัดการละครับผู้จัดการก็ได้พาทั้งสองนั้นไปทานข้าวละครับและก็ได้นัดนางแบบคนอื่นมาทานด้วยนะก็ได้มีคนหนึ่งล่ะครับพี่แกก็ชื่อว่าจูซือล่ะครับก็ได้ถามกับพี่หลี่จือไปนะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนั้นคงจะยังไม่มีที่อยู่ใช่ไหมงั้นมาพักหอพักของบริษัทไหมหลี่จือก็ได้ถามกลับไปว่าหอพักบริษัทอย่างนั้นหรอผู้จัดการก็ได้บอกกับหลี่จือไปละครับว่าใช่แล้วหอพักของบริษัท ตอนนี้หลี่จือนั้นสามารถเลือกที่จะอยู่ได้ แต่ทว่าตอนนี้เหลือห้องว่างที่เอาไว้พักสำหรับอยู่ 2 คน ซึ่งก็เหลือห้องของจูชื่อแล้วก็ของถังเฉา ซึ่งก็ทำให้หลี่จือนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่แค่2ห้องนี้เท่านั้น จะอยู่ห้องของจูชื่อหรือว่าอยู่ห้องของถังเฉา ก็แล้วแต่หลี่จือนั้นจะเลือก แต่ทว่าหลี่จือนั้นก็ได้เลือกที่จะอยู่กับจูชื่อล่ะครับ